โอ้โห พวกเธอได้ของกินที่น่าสนใจมาก ใครจะเริ่มก่อนนะ จูลี่งั้นเหรอ
Okay.
งั้นไปกันเลย ฉันได้เยลลี่รูปหนูจิ๋ว งั้นมาลองกันเลย อืม มันอร่อย เออ เปรี้ยวมาก แต่ฉันชอบนะ อยากลองมากกว่านี้ โอ้ ใช่ ดูสิ ฉันกินได้มากแค่ไหน เออ จูลี่จะตลกมากเลยเวลากินของเปรี้ยวๆเนอะ แต่ว่ามันก็อร่อยมากเลยนะ บริตนี่เธอต่อ เย้ได้เลย ฉันได้ป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่ดูสิ เป็นของโปรดของฉันที่สุดเลย งั้นมาลองกันเลยดีกว่า
Yes!
ใช่ มันอร่อยมากเลย อยากกินมากกว่านี้ พวกเธอเสียใจด้วยนะ ไม่ได้ลองหรอก ฉันไม่แบ่งด้วย ฉันอยากกินมากกว่านี้ ใช่แล้วเราต้องทำยังไง เราเพิ่มความหวานกันดีกว่า ด้วยน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่ ให้รสสตรอเบอรี่เข้มข้นมากกว่านี้ ใช่แล้วตอนนี้ก็มาลองกัน โอ้ใช่ ฉันชอบมันสุดๆเลย อร่อยขึ้นเป็นล้านเท่า อยากกินมากกว่านี้ จะยัดเข้าไปให้หมดทั้งหมดเลยเหรอ ความลับนะ โอ้หมดแล้วล่ะ อเล็กซ์ ตอนนี้เธอดื่มโค้กได้แล้ว
Okay.
เอาล่ะได้เลย ฉันรักโคคาโคล่ามากเฉพาะเป็นสีดำยิ่งดูเท่ขึ้นไปอีก อืม โอ้โทษทีนะ แต่ฉันจะดื่มมันยังไงดีล่ะ ใช่แล้ว หลอดไงล่ะ มันช่วยให้ฉันดื่มได้เร็วมากขึ้นอีกนั่นเนี่ย โอ้เหนื่อยจังเลย แต่ว่าพอมีเพื่อนๆมาให้กำลังใจแบบนี้อย่าว่าแต่ดื่มโคล่าเลย ให้วิ่งรอบโลกยังได้ พร้อมแล้ว นั่นมันเจ๋งมากเลย ขอบคุณนะสาวๆโอ้ อเล็กซ์หยุดนะ เดี๋ยวนายให้สาวๆปิวหรอก สาวๆอดทนไว้จับเก้าอี้ให้แน่น อาจจะช่วยได้ ฉันถูกสอนมาว่าปลดปล่อยออกไปดีกว่าเก็บไว้ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับหัวของฉันเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นสีดำงั้นเหรอ แม่จ๋าบริตนี่ โอ้ยหัวของฉันเป็นสีชมพู ส่วนจูลี่เป็นสีฟ้า ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนสียังหมดเท่านี้ เอาล่ะบริตนี่ได้มัชเมลโล่สีชมพู อเล็กซ์มีช็อกโกแลตบอลอันใหญ่มาก ส่วนจูลี่ได้เยลลี่หมี และยังใหญ่สุดๆด้วย นี่พวกเธอ อยากลองหมี่ไหมสักคำ แน่นอนอยากกิน งั้นก็เอาไปเลย ฉันแค่หลอกเล่นนะ เสียใจด้วยฉันไม่ให้หรอก มันเป็นของฉันและก็อร่อยที่สุด อร่อยมากๆ ใช่แล้ว และอุ้งเท้าก็อร่อยมากด้วย มันอร่อยเกินบรรยายเลย หัวก็อร่อย ทุกตัวก็อร่อยหมดเลย ใช่แล้วฉันกินหมดแล้วล่ะ ใครจะเป็นคนต่อไป ฉันเอง น่าสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างในต้องมาเช็คกัน ทุ่มเลย ว้าวข้างในมีช็อกโกแลตบอลเล็กๆเยอะแยะเลย มันเป็นของฉันคนเดียวอย่าแม้แต่จะคิดนะ โอ้ใช่อร่อยมาก เสียใจด้วยสาวๆในหัวฉันไม่แต่ช็อกโกแลตนะ ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นเลย และตอนนี้ได้เวลาสนุกกันแล้ว ฉันยัดช็อกโกแลตเข้าไปในปาก เข้าไปแล้วเข้าไปอีกอันเจ๋งมากเลย และอันสุดท้ายบริตนี่ตอนนี้ตาเธอ
Okay.
ในที่สุด
Cool.
หัวใจสีชมพูน่ารักจังเลย โอ้แล้วมันก็อร่อยมากด้วย เราต้องยัดเข้าไปในปากให้มากที่สุดกี่อันดีนะบอกได้ในคอมเมนต์นะว่าฉันสามารถใส่มัชเมลโล่เข้าไปในปากกี่อัน และก็จะหมดแล้วล่ะ นี่หมดแล้วงั้นเหรอ พวกเธอคิดว่าไงบ้าง ถ้ามันตลกมากเลย ฉันหัวเราะไม่ได้อะ และฉันก็เหนื่อยที่จะเคี้ยวแล้วด้วยมันไม่ได้ผลอะ ทำยังไงดี อืมเดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง มาลองแบบนี้แล้วกันคิดว่าจะได้ผลนะเธอรู้สึกดีขึ้นไหม ใช่แล้วเยี่ยมมากไม่ต้องขอบคุณแต่อย่าทำแบบนั้นอีกนะ โอ้อะไรกันเนี่ย แม่จ๋าปากฉันกลายเป็นสีชมพู ปากของพวกเธอเป็นสีเหมือนกันไหม เฮ้ยอเล็กซ์สีดำเหมาะกับเธอดีนะ พวกเธอเต้นได้เก่งมากแต่ถึงเวลากินแล้วล่ะ ดูสิได้อะไรกันจูลี่ได้มันฝรั่งทาคิส โอ้ส่วนอเล็กซ์ได้คัพเค้กช็อกโกแลตอันใหญ่ แต่บริตนี่มีความสุขอะไรขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหโอริโออันใหญ่มากเลยเป็นสีชมพูด้วย แถมยังหนักมาก ต้องรีบลองกันแล้วแต่กินไม่ได้ทำยังไงดีอะ อืม จริงด้วยฉันฝึกคาราเต้มาเพราะงั้นต้องใช้ทักษะที่เรียนมาด้วย หนูน้อยบริตนี่เราจะจัดการโอริโอแบบเต็มกำลัง อายะ ยะ เรียบร้อย ขอบคุณนะเพื่อนๆตอนนี้ต้องกลับมาเป็นบริตนี่คนเดิมแล้ว ค่อยยังชั่วรู้สึกเป็นตัวเองในเวลาลอง อืมอร่อยจังเลย พวกเธอคงไม่มีทางรู้หรอกฉันไม่อยากแบ่งด้วยนะ นี่มันดีมากๆงั้นฉันขอต่อได้มะเย้ฉันอยากลองมันฝรั่งทาคิสสีฟ้าสุดๆเลย อร่อยจังฉันอยากกินมากกว่านี้เผ็ดนิดหน่อยอีกสักกำมือหนึ่งเลยฉันขอแนะนำให้คนได้ลองกินดูนะ โอ๊ยทำไมเผ็ดขนาดนี้ โอ้ไม่นะแม่จ๋า ช่วยฉันด้วย ภายในโต๊ะของฉันกำลังลุกไหม้ ช่วยฉันด้วย โอ้ไอเดียฉันมีถังน้ำอยู่ จูลี่ฉันจะช่วยเธอเอง เป็นไงบ้างรู้สึกดีขึ้นไหม โอ้ยขอบคุณนะอเล็กซ์เธอดีมากๆเลยงั้นตอนนี้ก็มากินคัพเค้กของเธอดีกว่า โอ้ใช่ฉันกำลังรออยู่พอดีฉันชอบคัพเค้กช็อกโกแลตมากๆเลยอร่อยมากด้วยอร่อยเกินบรรยาย จูลี่เรามาแกล้งเขากันดีกว่าไหม แน่นอนจะเอาด้วยมีบางอย่างบอกฉันว่าอเล็กซ์ต้องไม่พอใจแน่นอน แต่มันตลกดีนะ นี่พวกเธอใจร้ายกันจริงๆเลย แต่ว่าครีมอร่อยมากด้วย ช่างเถอะมากินครีมจากหน้าฉันก็ได้ มันจะได้ไม่เสียเปล่าด้วย อร่อยจังเลยที่เหลือแค่ใช้ผ้าเช็ดออกก็ได้ เรียบร้อยฉันกลับมาหล่ออีกครั้งแล้ว อ๋อ คอของฉัน มันกลายเป็นสีฟ้างั้นก็หมายความว่าพวกเรา โอ้ ใช่แล้วเรากลายเป็นสีจริงๆด้วยทำไงกันดีอเล็กซ์ได้บะหมี่สีดำละ ส่วนบริตนี่ได้พิซซ่าสีชมพูแสนหวานจูลี่ได้แพนเค้ก ส่วนครั้งนี้อเล็กซ์อยากเริ่มก่อน งั้นก็เอาเลย บะหมี่สีดำแสนอร่อยกันรอฉันอยู่ขนาดนี้แหละพอกับฉันมากฉันหิวด้วย มาลองกันเลย อืมมันอร่อยมากๆเลยสาวๆแต่ว่ากินด้วยตะเกียบคงใช้เวลาเป็นชาตินะใช้มือดีกว่าทั้งเร็วแล้วก็อร่อยกว่าเดิมด้วย สาวๆฉันกินหมดแล้วแล้วมันก็อิ่มมากด้วย ใครเป็นคนต่อไปล่ะ แล้วก็จูลี่
Okay.
ไม่มีปัญหาฉันอยากเริ่มด้วยบลูเบอร์รี่สีฟ้าฉันชอบมันมากๆเลย ใช่แล้วจากนั้นก็แพนเค้ก อืมอร่อยจังเลย และตอนนี้ก็ได้เวลาของแพนเค้กชิ้นที่สอง แต่ว่าลองแก้พวกนั้นหน่อยดีกว่าไหม ฉันคือปีศาจแพนเค้ก ย่า จริงๆฉันคือจูเล่เองนะ เอาล่ะกินต่อดีกว่า แพนเค้กอีกชิ้น และอย่าลืมบลูเบอร์รี่ด้วยนะ นี่มันดีมากๆเลยบริตนี่เธอสามารถเริ่มได้แล้ว เจ๋งฉันอยากกินพิซซ่าในรูปแบบใหม่ที่สนุกกว่าเดิม ฉันเห็นมันใน ติ๊กต็อก นะ เราต้องตัดพิซซ่าเป็นรูปงู ตอนนี้ก็ได้เวลาลองแล้ว โอ้ว้าวอร่อยจังเลย พวกเธอมาอร่อยเกินบรรยาย โอ้มีบางอย่างผิดปกติกับพวกเรา ดูเหมือนว่าเปลี่ยนสีอีกแล้วนะ แต่ว่าเป็นหน้าของพวกเธอตอนนี้เปลี่ยนทั้งสีเลยและบริตนี่ล่ะ ใช่บริตนี่ก็ด้วย นู่นพวกเธอหายไปไหนแล้วโอ้อยู่นี่เอง โอ้คุณย่ามาแล้ว พวกเธอทำไมถึงทาสีกันแบบนี้วันนี้เป็นวันฮาโลวีนงั้นเหรอแบบนี้ไม่ดีเลยแต่ย่าช่วยเองย่ามีชุดปฐมพยาบาลแสนหวานมาด้วยเสมอล่ะ นี่ไงล่ะเอาไปคนละเม็ด อ้าปากกว้างๆนะ เดี๋ยวย่าจะป้อนให้เอง จูลี่คนแรก เก่งมากอเล็กซ์ แล้วก็บริตนีย์ เป็นไงดีขึ้นไหม หายแล้วล่ะขอบคุณฮะคุณย่า คุณย่าเก่งที่สุดเลยบริตนี่มาเปิดฝากันเถอะ โอ้โหมันคือ ไอโฟนนะ อ๋อเราโชคดีจังเลยเจ๋งอ่ะมันคือ ไอโฟน สิบห้า สวยจังเลย ฉันจะถ่ายเซลฟี่แล้วโพสต์ลงทุกโซเชียลให้หมดเลยเอ้ยไม่ทำงานนะ โอ้ ไอโฟนของฉันเป็นช็อกโกแลต ว้าวอร่อยมากๆเลยแน่นอนมันไม่ใช่ของจริงแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอร่อยอ่ะ ว้าวเจ๋งไปเลยอ่ะฉันก็อยากลองบ้าง นี่จูลี่มองอะไร ใช่มาดูดีกว่าว่าฉันมีไอโฟนแบบไหน อาจเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะ โหสวยจังเลย โอ้ยเจ็บจังบริตนี่ฉันได้ไอโฟนจริงๆอะทำไมต้องหัวเราะเยาะด้วยไอโฟนของฉันก็ยอดเยี่ยมเหมือนกันแหละพอลองเปิดแอปก็มีช็อกโกแลตอยู่ในโทรศัพท์ด้วยเยี่ยมไปเลยมาลองกัน อืมมันได้ผลจริงๆอร่อยมาก วิเศษไปเลยฉันเพิ่งดื่มช็อกโกแลตจากโทรศัพท์ของฉันแหละบริตนี่ ว้าวเจ๋งจัง ยังมีอะไรอีกไหมนะมีแอปอื่นด้วย มันกลายเป็นลูกกวาดสกิทเทิลสุดยอดฉันอยากกินให้หมดอืมอร่อยจังสกิทเทิลไหลออกมาจากโทรศัพท์ของฉันจริงๆเหลือเชื่อ ฉันก็ไม่อยากเชื่อเลย จูลี่ ให้ฉันลองบ้างได้ไหมอะ อืมก็ได้ลองสิ เจ๋งไปเลยมาลองกัน อะไรมีแค่ลูกกวาดอันเดียวเองอะสกิทเทิลหนึ่งเม็ดถามจริง ฉันอยากกินมากกว่านี้อะ เฮ้ย หยุดหัวเราะได้แล้วจูลี่เธอกินทุกอย่างจนแทบไม่เหลือให้ฉัน อย่างน้อยก็ได้กินอันนึง รู้สึกแย่แทนบริตนี่จัง โอ้ลูกกวาดสกิทเทิลส์รวบรวมทั้งหมดแล้วแบ่งปันกับเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันกันบริตนี่มากินด้วยกันนะ ว้าวขอบคุณนะจูลี่ มาเปิดฝาของแต่ละคนกัน โอ้โหมันคือจุ๊บจุ๊บอะน่าทึ่งจริงๆใหญ่มาก งั้นก็มาลองกันเลย โอ้โหเจ๋งจังเลย ของฉันก็ด้วยโอ้ ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วเพราะว่าเราได้อมทั้งคู่งั้นเรามาแข่งกันว่าใครจะกินได้หมดก่อนกันดีไหมสามสองหนึ่งไปกันเลย ฉันต้องชนะอมยิ้มของฉันอร่อยมากจนหยุดไม่ได้แล้วโอ้านี่ไม่ใช่คาราเมลนี่ ฉันได้อมยิ้มจากช็อกโกแลตนะเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆวิเศษที่สุดฉันชอบ ฉันต้องการมากกว่านี้ฉันกินได้เร็วกว่าจูลี่แน่นอนบริตนี่เป็นยังไงโอ้เธอมีช็อกโกแลตเป็นจุ๊บจุ๊บเหรอเธอต้องกินได้เร็วกว่าแน่นอน ทำยังไงดีเนี่ยเวลาก็จะหมดลงแล้วเฮ้ยเหนื่อยจังเลือดของฉันก็แดงแล้วก็บวมด้วยทำยังไงดี จริงด้วย ฉันสามารถทำลายอมยิ้มได้ มันต้องดีกว่าแน่นอน ใช้ค้อนทุบให้มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกันยูฮู สุดยอดไปเลย อายน่ากลัว ฮะ สนุกจัง ทีนี้ก็สามารถกินทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว อะไรอ่ะ เธอกินแล้วไปไหม จะหมดแล้วเหรอ ฉันต้องได้ความเร็วเหมือนกัน อืม อร่อยจังเลย เหลือแค่ไม่กี่ชิ้นแล้ว ฉันกินหมด หมดเวลาด้วย ฉันกินเร็วกว่าฉันชนะแล้วยูฮู ขอฉันลองคนแรกนะ มันคืออะไรอ่ะ โอ้โห มันคือแหวนนะเจ๋งไปเลย สวยงามมาก และมันก็เข้ากับฉันสุดๆอ๋อกลิ่นหอมๆ แล้วก็หวานด้วย โอ้ว้าว ฉันมีแหวนจากช็อกโกแลตอะมันอร่อยจังเลยบริตนี่กินได้อร่อยจัง ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะ โอ้จริงสิ มาหาคำตอบกันว่าอะไร โอ้โห ฉันก็มีแหวน เพชรเป็นประกายสวยงามมากๆ สุดยอด แต่ว่าทำไมฉันต้องการแหวนจริงๆด้วย ในเมื่อช็อกโกแลตทั้งอร่อยและก็หวานกว่า นี่บริตนี่ มาแลกแหวนกันไหม ฮะไม่มีทางอะ เฮ้ย เป็นไปตามคาด แต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะโทรเรียกเพื่อนๆของฉันมาหวัดดีมาหาหน่อยนะ เดี๋ยวนี้เลย โอ้ พวกเขาอยู่นี่แล้ว เจ๋งหวัดดีทุกคน บริตนี่นี่คือเพื่อนๆของฉัน คนขายเพชรพลอยแล้วก็ขายขนม ไอเดียของฉันไม่ได้ซับซ้อนอะไร ฉันจะขายแหวนให้กับไมค์ ฉันต้องดูก่อนนะ ต้องส่องให้ละเอียด โอ้โห มันคือเพชรจริงๆไม่อยากเชื่อเพชรแท้เลยสุดยอด ฉันจะเอาแหวนวงนี้และนี่เงิน ว้าว ฉันขอมอบเงินทั้งหมดให้กับนิโคลเธอขายขนมหวานที่สวนสนุกโอ้โหมีเงินเยอะมาก เพียงพอกับกล่องแหวนจากช็อกโกแลตแน่นอน รับไปเลย โอ้ไม่อยากจะเชื่อขอบคุณนะ ทีนี้ก็มาเปิดกล่องกัน และนี่คือแหวนจากช็อกโกแลต น่าทึ่งมากๆ ฉันมีแหวนเยอะจริงๆเลย สามารถกินได้ทั้งปีแน่นอน โอ้โห แต่ว่าฉันมีแค่แหวนวงเดียว ฉันก็บอกแล้วไงว่าให้แลกกัน ครั้งนี้มาเบิกยิงฉุบกันนะ ใครเป็นคนแรกจะได้เปิดฝา อ๋อ เราออกกรรไกรอ่ะ งั้นเปิดพร้อมกันละกัน ว้าว มันคือช็อกโกแลต ของเธอก็เหมือนกันเหรอฮะงั้นก็มาลองกัน ได้เลย ฉันชอบช็อกโกแลต โอ้ยโอ้ นี่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะ มันแข็งเกินไป มันคืออะไรเนี่ย จูลี่ดูของเธอสิ ได้เลย มองแวบแรกดูเหมือนช็อกโกแลตนะ แต่มันไม่ใช่แค่ช็อกโกแลตธรรมดา แต่มันคือ palette อายแชโดว์ และมันก็อร่อยเกินบรรยายอะ ฉันชอบแบบนี้มากกว่า ว้าว ดูน่าอร่อยอะ แค่มองก็น้ำลายไหลแล้ว มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อละ ฉันกินฝาไปแล้ว ทีนี้มาลองอายแชโดว์กัน เอาสีออกมาให้หมดแล้วก็ลอง โอ้โห อร่อยมากๆฉันชอบ และทีนี้ฉันก็มีฟันเป็นหลายสี ฮะ ฟันของเธอตลกแล้วก็สดใสมาก เหลือแค่ต้องกินให้หมดเท่านั้น โอ้โห นี่มันคือแปรง มาลองกัน อร่อยจังเลย แล้วก็ส่วนที่สองของ palette บริตนี่ต้องการอะไร เธออยากลอง palette งั้นเหรอ อืม ไม่มีทาง ฉันไม่แบ่งหรอกนะ มันอร่อยเกินไป โอ้ยเพื่อนของฉันขี้งกจริงๆ แต่ฉันมี palette จริงๆ หมายความว่าฉันสามารถลองแต่งหน้าให้สวยสดใสได้ และฉันจะกลายเป็นสาวน้อยที่สวยที่สุด พร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันดูร้อยเต็มร้อย สวยงาม เธอคิดว่าไงล่ะจูลี่ ว้าว เมคอัพของเธอปังมากฉันอยากปังเหมือนกันนะบริตนี่แต่งหน้าให้ฉันหน่อยได้ไหมไม่มีปัญหา แค่แป๊บเดียวก็แต่งเสร็จแล้ว แต่ที่จริงฉันอยากเอาคืนในตะกร้านี้ เธออยากแต่งหน้าสวยๆเพราะงั้นฉันทำให้เธอสวยแล้วก็ตลกด้วย ฮะ เอากระจกไปดูสิ มาดูกัน เฮ้ย เธอทำอะไรลงไปเนี่ยบริตนี่ นี่มันสยองมากเลยอะเธอคิดว่าตลกหรือไงกัน ไม่ตลกเลยนะ ลาก่อน ฉันพร้อมที่จะเริ่มแล้ว ไม่ว่ากันนะมีอา นี่มันเซอร์ไพรส์สุดๆ เสียใจด้วยนะซูซี่ ฉันไม่ชอบกินเผ็ด มันทำให้ท้องไส้ฉันปั่นป่วน หยุดหัวเราะเลยนะมิอาดูของเธอสิ ช็อกโกแลตคินเดอร์โชคดีสุดๆ ฉันชอบช็อกโกแลต ในความคิดของฉันในโลกนี้ไม่มีอะไรอร่อยไปกว่านี้แล้ว ซูซี่หุบปากหน่อย และถอยไปห่างๆด้วย แล้วฉันจะทำยังไงดี ฉันไม่อยากกินพริกนี่ บางทีช็อกโกแลตอาจจะช่วยได้ และมันทำให้อร่อยขึ้นด้วย เดี๋ยวฉันจะลองดู เดี๋ยวก่อนสิ ฉันจะไม่ได้รีบไปไหนนี่ และฉันก็มีความคิดที่ดีแล้ว เธอกำลังทำอะไรน่ะ เธอแค่เลียช็อกโกแลตไม่ได้นะ เธอต้องกินมันทั้งหมด รู้อยู่แล้วว่าเธอจะไม่ปล่อยให้ฉันทำก็ได้ มันดูกัน ฉันเอาอยู่ แถมยังไม่เหงื่อออกด้วย What? เอาไม่นะ มันกำลังมีไฟปะทุอยู่ในตัวฉัน ดูเหมือนว่าฉันต้องใช้ที่ป้องกันดีๆ ฉันเก็บมันไว้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ช่วยฉันด้วย เออเธอพ่นไฟไปทางอื่นได้ไหมซูซี่โทษทีฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉันต้องการดื่มอะไรก็ได้ ฮ่อดีขึ้นเยอะเลย ค่อยโล่งหน่อย มันจบแล้วเหรอ ฉันดีใจด้วยนะ เธอหัวเราะทำไมซูซี่ หน้าเธอมีเขม่าวควันไง หวังว่ามันออกแล้วนะ ไม่ ไม่จริง ช็อกโกแลตไข่ของฉันละลายหมดแล้ว มันเป็นอุบัติเหตุนะ จริงๆนะ ช่างเถอะมันช่วยไม่ได้นี่นะ ว้าว มีของขวัญอยู่ข้างใน เยี่ยม ดูสิ มันมีคินเดอร์กันอยู่ข้างในด้วย เจ๋ง นี่สิโชคดี เราต้องเอาที่ห่อออกก่อนเดี๋ยวนี้ ดูดิ ดีขึ้นเยอะเลย พอเอาที่ห่อออก ตอนนี้ฉันก็จะกินมัน ฉันจะจุ่มไข่ในช็อกโกแลตให้ชุ่ม แบ่งให้ฉันด้วย อย่าแม้แต่จะฝันซูซี่ เธอทำลายไข่อันแรกไปแล้ว เธอจะไม่ได้กินหรอก ยายตะกละ จานใหม่เยี่ยมเลย มาเปิดพร้อมกันเถอะ ดูสิ มันคือ Pop It ดูดีมากเลย ฉันอยากจับมันเป็นคนแรก แปลกจัง ปุ่มมันกดไม่ได้ ฉันไม่เข้าใจเลย มันพังแล้วเหรอ ฉันก็ไม่รู้ ลองดูมันใกล้ๆสิ โอ้ไม่นะ ฉันเจาะมันทะลุเลย ตอนนี้มันมีรูด้วย ทุกอย่างมันแปลกมาก แต่ Pop It ของฉันมันกลิ่นน่ากินจัง
Oh.
มาลองชิมกัน ว้าว มันคือเยลลี่ เยี่ยมเซอร์ไพรส์สุดๆ แน่นอนว่าของฉันก็ต้องกินได้ แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ได้อะฉันกัดมันไม่ได้ มันเหนียวมาก ฟันฉันจะหักแล้วอ๋อมันเจ็บมาก มันตีหน้าฉันด้วย ครั้งต่อไปเธอไม่ควรหยิบทุกสิ่งเข้าปากนะ โทษทีแต่ฉันไม่มีเวลาให้เรื่องสาระของเธอแล้ว ถึงเวลากินแล้ว ใช่ ช็อกโกแลตยิ่งทำให้มันอร่อยขึ้นอีก อร่อยสุดๆเลย ฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
What?
ให้ฉันชิมบ้างสิมีอา อย่างน้อยก็แบ่งให้ฉันชิ้นเล็กๆนะ ไม่ ฉันรู้อยู่แล้ว งั้นฉันจะนั่งเล่นมันก็ได้ หยุดก่อน ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะลองใส่ช็อกโกแลตลงใน Pop It ฉันมั่นใจว่ามันต้องอร่อยแน่ๆ นี่เธอกำลังไปไหนนะซูซี่ ฉันต้องเอามันไปแช่ในตู้เย็น ช็อกโกแลตจะได้แข็งตัวแค่นี้ และตอนนี้ฉันก็ต้องรอแป๊บหนึ่งโอ้ฉันว่ามันแข็งแล้ว เอามันออกมาได้ ว้าว ช็อกโกแลตแข็งแล้ว ฉันจะได้ลองมันแล้ว เธอไปไหนมานะซูซี่ เดี๋ยวเธอก็เข้าใจทุกอย่าง ฉันใส่ช็อกโกแลตใน Pop It ของฉัน เอามันไปแช่เย็น ดูสิว่ามันเป็นอะไรออกมา
Yummy.
เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอสามารถเพิ่มช็อกโกแลตได้อีก งั้นก็ถึงเวลาลองแล้ว อ่ะ นี่มันดีมากเลย ช็อกโกแลตละลายในปาก
What?
ฉันไม่สงสัยเลย มันต้องอร่อยสุดๆแน่ เธอจะให้ฉันลองบ้างไหม รู้อยู่แล้วว่าเธอไม่ให้ยายจอมตะกะ
Oh.
แต่ก็ช่างเถอะเดี๋ยวฉันหาทางเอง Pop It ของซูซี่เป็นของฉันแล้ว โอ้รู้สึกดีจัง อยากกดอีก อีกรอบ อีกรอบ มันติดมากเลย เนี่ยมันทำตามใจของตัวเอง จริงๆ แล้วเอาของคนอื่นไปมันไม่ดีนะ เธอไม่ต้องใช้ Pop It หรอก เอามาให้ฉัน เอามาให้ฉัน เธอทำอะไรลงไปนะมีอา เราทำมันขาดแล้ว ซูซี่อยู่ไหน เธอเป็นอะไรไหม แต่ pop it มันพังหมดแล้วเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลย มันเป็นความผิดของเธอโอ้เหลือครึ่งหนึ่งก็ยังสนุกได้ บางทีเธอจะพูดถูก มันยังใช้ได้ เยี่ยม ฉันรอต่อไปไม่ไหวที่จะเปิดมันแล้ว งั้นก็เปิดเลยซูซี่ ข้าวโพดเหรอ
What?
บางทีเธออาจจะโชคดีกว่าก็ได้ มาดูกันเถอะ
Okay.
ไอศครีมแท่ง
Mmm, yummy.
เธอพูดถูก ทำไมฉันถึงไม่โชคดีบ้าง ฉันอยากได้แบบเธอ ฉันแบ่งให้ได้นะ ขอบคุณ อ่าเธอทำอะไรนะมีอา มันไม่ตลกเลย แต่ในความคิดฉันมันตลกสุดๆ ฉันแค่อยากทำอะไรสนุกๆนะ
Wow.
โอ้ว้าว นี่มันอร่อยมาก มันเข้ากันกับช็อกโกแลตสุดๆ นี่แหละสิ่งที่เรียกว่าไอติม ฉันหวังว่าฉันจะได้กินบ้าง ฉันว่าฉันบอกไปแล้วนะ ฉันจะกินได้โดยไม่ต้องให้เธอช่วย อืม อร่อยจัง ฉันว่าฉันไปสอนให้กินไอติมเคลือบช็อกโกแลตได้เลย ฉันว่าฉันทำได้ดีกว่าเธอแน่นอน อร่อย เธอไม่คิดว่าในนี้มันหนาเกินไปเหรอ
What?
ฉันขยับไม่ได้อะ นี่เกิดอะไรขึ้นกับเธอมีอา แปลกจัง ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย โอ้เธอแข็งไปแล้ว งั้นก็เยี่ยมไปเลย ในที่สุดฉันก็ได้ลองไอศครีมแล้ว จะไม่มีใครหยุดฉันได้ด้วย และมันออกมาเยี่ยมมากเลย เชื่อฉันเถอะมีอา ฉันจัดการไอศครีมได้ดีๆพอๆกับเธอ
Mmm.
เธอเอาของฉันไป ฉันคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่าเธอพูดอะไรบางอย่างหรือเปล่านะโทษทีฉันไม่ได้ยินเลย เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะทำให้เธออุ่นขึ้น ฉันมั่นใจว่าที่พอร์ตช่วยเธอได้ เป็นไงบ้างมีอา รู้สึกดีขึ้นไหม โอ้ฉันขยับได้อีกครั้งแล้วค่อยยังชั่ว ขอบคุณนะซูซี่ เธอช่วยฉันไว้ เอาไม่นะไอศครีมของฉัน เธอกินมัน เอ่อคิดว่ามันเป็นรางวัลให้ฉันละกัน อ๋อเหรอ งั้นเธอกินข้าวโพดนั่นได้ละกัน อ๋อบางทีช็อกโกแลตอาจจะทำให้มันอร่อยก็ได้ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ เออ มันไม่อร่อยเลย มันไม่เข้ากันสุดๆ เธอกำลังทำอะไรนะซูซี่ ฉันจำได้ว่าเราสามารถทำอย่างอื่นได้จากข้าวโพด เพื่อที่จะทำมันฉันต้องการเม็ดข้าวโพด ส่วนที่เหลือก็โยนทิ้งไปเลย
Oh.
แล้วทำไมเธอต้องใช้กระทะด้วย เธอยังคิดไม่ออกอีกเหรอ ฉันก็เลยจะทำป๊อปคอร์น วิธีทำก็แค่อุ่นเม็ดข้าวโพดให้สุก โอ้มันบินว่อนไปเลย ฉันไม่คาดไว้เลย แล้วก็เสร็จแล้ว เจ๋งสุดๆ นี่เป็นความคิดที่ดีมาก ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องชอบ ฉันชอบข้าวโพดในรูปแบบนี้มากกว่า ยังขาดไปก็แค่ช็อกโกแลต แต่ฉันจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ สวยงามมาก ช็อกโกแลตมันลงตัวสุดๆ และตอนนี้จานของฉันก็พร้อมแล้ว เอาล่ะ รสชาติของมันสุดจะบรรยายเลย ฉันอยากกินเพิ่ม เพิ่มอีก ซูซี่จำได้ไหมว่าเราเป็นเพื่อนรักกันน่ะ
หืม
งั้นฉันก็จะแบ่งให้เธอด้วยใช่ไหมล่ะ ก็ได้ งั้นรับไปนะ แต่เธอยังไม่ลงปากของฉันเลย แรงดีๆสิ ฉันรับไม่ได้เลย โทษทีสายตาฉันไม่ค่อยดีน่ะ เธอไม่แม้แต่พยายามด้วยซ้ำ ฉันเหนื่อยแล้ว โทษที เอาป๊อปคอร์นมาให้ฉัน ฉันจะกินมันเองโดยไม่ต้องช่วย จริงๆมันเป็นของฉันนะ โอ้ย เธอทำมันหกแล้ว รีบรับมันด้วยปากเร็วเข้า สนุกจัง ไม่ยุติธรรมเลย ฉันว่ามันยุติธรรมดีออก ป๊อปคอร์นสำหรับฉันและถังสำหรับเธอ ของอร่อยครั้งใหม่ เยี่ยม ครั้งนี้ฉันเป็นคนแรก ว้าว โค้ก
Wow!
ชัดเลย เธอโชคดีอีกแล้ว
หืม
สงสัยจังว่าเธอได้อะไร บรอกโคลี่เหรอ ไม่เอา ฉันอยากได้โค้ก ขี้แพ้ กินสิ หยุดล้อได้แล้วนะมีอา อะไร ฉันไม่ได้ล้อสักหน่อย ฉันก็แค่มีความสุขกับความสำเร็จของฉัน และกำลังจินตนาการว่าฉันกำลังดื่มช็อกโกแลตกับโค้ก ไม่เสียเวลาดีกว่า โอ้ใช่เลย ฉันรอไม่ไหวแล้ว เป็นรสชาติของความสดชื่นสุดๆ เยี่ยม ตอนนี้ก็ถึงเวลาดื่มมันกับช็อกโกแลต เอาล่ะมาดูกัน เยี่ยม น้ำเต็มขวดเลย เอ๊ะ ทำไมมันไม่ออกมาล่ะ ดูเหมือนมันเข้มข้นเกินไป ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะลองบีบมันออกมา ฉันมีแรงพอสำหรับเรื่องนี้ เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ฉันเล็งพลาด แล้วมันไม่ได้เข้าปากฉัน หน้าฉันเลอะเทอะไปหมดเลย ซุ่มซ่ามจริงๆนะเธอ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนั่นแหละ โอ้อร่อยจัง ฉันพร้อมจะกินจนหยดสุดท้ายเลย ว้าว ดูเหมือนมันอร่อยมากจริงๆ แบ่งฉันบ้างสิ ไม่ เธอก็มีบรอกโคลี่ยังไงล่ะ กินสิ ขอบคุณที่ซ้ำเติมนะ ฉันจะไม่ลืมเลย เหม็นเขียวสุดๆ ต้องใส่ช็อกโกแลตเยอะๆโดยด่วน ถึงจะเอากลิ่นเหม็นออกไปได้ อืมในสถานการณ์แบบนี้มันไม่ช่วยสักนิดเลย น่าขยะแขยงสุดๆ ฉันไม่แนะนำให้ใครกินมันเลย อย่าบังคับให้ฉันต้องใจร้าย เธอต้องกินมันให้หมด ถ้าเธอยืนยันแบบนั้นก็ได้ แต่เชื่อฉันเถอะ มันออกมาไม่ดีแน่ๆ แม่จ๋า หนูกลัว ที่จะเอามันเข้าปาก ฉันต้องทำมันเร็วๆ ทำอย่างนี้ฉันถึงจะไม่ได้รับรสชาติของมัน ไม่ ฉันยังได้รับรสชาติของมันอยู่ดี มันยังเหลืออยู่อีกเยอะเลย ต้องรีบกินแล้วมันจะได้จบสักที เอาจริงๆ ฉันรู้สึกเห็นใจซูซี่นิดหน่อยนะ แต่นั่นก็ไม่ช่วยหยุดให้เธอบังคับฉันให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ มันเป็นกฎต่างหาก หยุดคร่ำครวญได้แล้ว หมดสักที นั่นคือชิ้นสุดท้ายแล้ว เธอพอใจหรือยัง ว้าว เธอมีพุงเหมือนฮิปโปเลย โอ้ไม่นะ มีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น หยุดนะซูซี่ เธอทำให้อากาศเป็นพิษ อ๋อโทษที